เป็น อกุศลธรรม แต่ทำแล้วสบายใจ เป็นกุศลธรรม ไม่รู้ว่าฟังพระทุกเดือนมันสบายใจขึ้นไหมมันดีขึ้นไหม <laughs> นะ เอาจริงถามจริงมันจริงมันต้องมีการประเมินกันนะว่าเอ๊ะตกลงมันเข้าท่าป่ะ มันเข้าหูไหม พูดแล้วมันได้อะไรขึ้นมาไหมแต่ สิ่งที่เราเห็นก็คือ ความดีเนี่ย ยากตอนต้น ทำยาก แต่ถ้าทำลงไปแล้วมันไหลไปเรื่อยนะ มันจะเป็นปกติทำได้สบาย แต่ความไม่ดีเนี่ยทำง่ายในตอนต้น แต่ทำไปแล้วโอ้โหยุ่งยากวุ่นวายไปหมด สังเกตดูสิ
แล้วทำไมถึงมีคำพูดว่าทำดีไม่ได้ดีล่ะคะ
อันนั้นมันเป็นทุพภาษิต ภาษิตที่ไม่ใช่สุภาษิต มันเป็นคำพูดของคนที่ มองโลกในแง่ลบ มีอคติต่อโลกไง ที่มองอย่างนั้นนะ สมมุติว่าในห้องนี้แกเข้ามาแล้วแกกวาด เห็นไหม ถ้าแกรู้สึกว่าแกกวาดนะแกสบายใจแล้วจบ นายกจะเห็นใครเห็นไม่สนใจเสร็จแล้วจบสบาย แต่ถ้าเราทำแล้วไม่เห็นมีใครชมกูเลย กูกวาดแทบตายกวาดอยู่คนเดียวไม่เห็นมีใครชมเลย เรากวาดเพื่อหวังให้เขาชมแล้วเราก็บอกว่าทำดีไม่ได้ดีเราไม่เห็นมีใครชมเลย ไอ้ที่เรากวาดนะเรากวาดให้เขาชมหรือเรากวาดให้มันสะอาดนะ
ว่า
ใช่ เพราะเมื่อมันสะอาดก็แสดงว่าสำเร็จประโยชน์แล้ว ผลจากที่มันสะอาดมีคนมานั่งเราก็ได้อานิสงส์ อานิสงส์ก็คือได้ประโยชน์ อย่างน้อยเราก็สบายใจ คนที่มานั่งก็สบาย นั่นน่ะผลมันก็เป็นอย่างนั้นไม่ใช่ว่ากวาดแล้วต้องการให้คนชมกวาดแล้วต้องการสองขั้น มันไม่ใช่แล้วก็ไปพูดว่าทำดีได้ดีมีที่ไหน ทำชั่วได้ดีมีถมไป มันมีอยู่คนนะเคยเห็นจริงๆพอเจ้านายมาปุ๊บทำเลย ทำให้เจ้านายเห็น แล้วเจ้านายก็บ้องตื้นน่ะพวกเดียวกันน่ะ ใช่ป่ะ โอ้ยหานี่ทำคนเดียว ทั้งที่ไอ้คนที่ทำเพิ่งนั่งพักเมื่อกี้มันเหนื่อยมันก็พัก แต่เจ้านายเห็นว่าไอ้นี่ไม่ทำ ทำดีได้ดีมีที่ไหนใช่ไหม แต่ความดี หรือธรรมะเนี่ยทำไมเขาบอกว่าธรรมชนะอธรรม ในที่สุดแล้วธรรมะต้องชนะ อธรรมแพ้ ทุกครั้งแหละ แกดูหนังแกก็เห็นไหมเหรอ เห็นไหม พระเอกชนะทุกครั้งแหละ ใหม่ๆก็แย่หมดโดนซ้อมโดนอะไรแย่หมดแต่พอหลังๆก็ธรรมะชนะ เขาเอาไปจากความจริงนะ เรื่องจริงทั้งนั้นนะ เหมือนเราเนี่ยลองทำดีไปเนี่ยวันนี้ไม่เห็นไม่เป็นไรทำอีก ไม่เห็นทำอีก ความดีที่เราทำมันยังไม่สะสมมากเพียงพอ มันก็ยังไม่ให้ผลนะ แต่เมื่อมันสะสมมากเพียงพอมันให้ผล พอมันให้ผลและอะไรขวางไม่ได้ทั้งนั้นนะ เนี่ยอย่าปรามาสอย่าดูถูก เพราะนั้นธรรมมันจึงมีสามอย่างอย่างเนี้ยที่เราควรจะรู้ว่ามีทั้งดี ไม่ดี ดีก็ไม่ใช่ไม่ดีก็ไม่ใช่มีสามอย่างอย่างนี้ และมันก็อยู่ที่เราน่ะ เราทำพูดคิดมาจากกำลังไอ้พวกเนี้ย เมื่อกี้ถามว่ามันมาอย่างไงไอ้พวกเนี้ยมันเนี่ยอยู่ๆมันมา ครอบงำจิตใจของเราได้ยังไง ก็ต้องถามว่า เราสนใจอะไร เราคิดอะไร เรา ทำอะไร บ่อย จิตเราก็เลยต้องไปเส้นนั้นบ่อย เราสังเกตอย่างไหมตื่นนอน ล้างหน้าแปรงฟันเนี่ย เราทำจนเราไม่รู้สึกว่ามันเป็น ปัญหาใช่ไหม ตื่นนอน แปรงฟันล้างหน้าอาบน้ำอะไรของเราเนี่ยเราทำจนเป็นเรื่องปกติ ฝนตกหนาวจะตายก็อาบน้ำ หน้าหนาวก็อาบ เพราะเราทำจนเป็นปกติ ไม่อาบไม่ได้เนี่ยมันก็กลายเป็นเรื่อง ปกติสำหรับคนที่ทำจนเป็นปกติ นั่นทางกาย ทางใจก็เหมือนกัน ตอนที่สูบบุหรี่อยู่เนี่ย ยังไม่ทันอิ่มข้าวเลยนึกถึงบุหรี่แล้วไปไหนมาไหนนึกถึงบุหรี่ ใจมันอยู่ที่บุหรี่ตลอดมันก็เลยติดดิ แต่พอก่อนจะบวชเนี่ยบอกไม่เอาแล้วเลิก มันนึกเหมือนกันแต่เราไม่เอาไม่ยอม เราเลิกไม่เอา พอไม่นึกถึงมันไม่มีเลย เคย ไม่รู้เดี๋ยวนี้ซองเท่าไหร่นะก้นกอง เมื่อก่อนสูบเขาเรียกโกลซิตี้กรุงทองอะ ซองละ6 บาทหรือ5 บาท เดี๋ยวนี้ซองเท่าไหร่80โอ้โหเห็นไหมโชคดีสุดๆเลยไหม ตอนนั้นซองละ5 บาทหรือ6 บาท สายฝน6 บาท7 บาทตอนนั้น ก็นึกถึงมัน ใจไปแล้ว อะไร อยากสูบบุหรี่ โลภะ มันไม่เห็นนะมีรสชาติอะไรมีแต่ควันน่ะแต่มันอร่อย มันอร่อยของคนที่ติดมัน แต่คนไม่ติด ไอ้พวกดูดยาบ้าน่ะมันอร่อยตรงไหนอะ เคยถามนะที่มาบวชพระเนี่ยเป็นไงนะ โอ้อาจารย์ไม่ลองไม่รู้หรอกผมโอ้โห นั่งบนเมฆทุกวันเลยว่า มึงไปนั่งทำไมล่ะบนเมฆ มันล่องลอยอะไรของมันนะมันว่าของมันนะ เราก็ไม่อยากเชื่อเท่าไหร่ แต่คนมันชอบคนมันติดหมายความว่าคนใส่ใจไปทางไหนมันไปทางนั้น ตรงนี้แหละที่บอกว่าอำนาจของกุศลธรรมอกุศลธรรมอัพยากตธรรมมันครอบงำจิตเนี่ยเพราะเราส่ง ไปหามันบ่อย ถูกไหม ถูกป่ะ เหมือนอะไรอ่ะ ห้างอะไรต่างๆน่ะ เขาว่าอย่างโน้นอย่างนี้ถ้าเราสนใจเราใส่ใจ เดี๋ยวเราก็ต้องไป แต่ถ้าเราไม่สนใจไม่ใส่ใจมึงจะอะไรก็ช่างมึงเถอะ ขนาดลดแล้วลดอีกโปแล้วโปอีกไม่สนทั้งนั้นน่ะ ใจไม่ไป แต่ถ้าใจไปนิดหน่อยเดี๋ยวนี้มันขายทางทีวีไดเรกใช่ไหม คือมันพยายามเอาของเนี่ยมาล่อใจคนให้คนเห็นแล้วอยากได้ ทั้งที่ยังไม่รู้เลยเอามาทำอะไร ถูกไหม ไอ้ของจำเป็นนะไม่เอาอะไปเอาไอ้ของ ยังไม่รู้เอ๊ะจะมาทำไมซื้อมาทำไม วันนั้นไปค้นของโอ้ยยังอยู่ในถุงพลาสติกเลย ไม่ใช้ ไม่รู้มาอย่างไง ของยังไม่ได้ใช้เลยอยู่ในถุงพลาสติก เนี่ยเราใช้ ของอย่างไงไม่รู้นะ แต่นั่นบอกให้รู้ว่าทำไมเราอยากได้ก็เพราะเราส่งใจไป ส่งใจไปส่งใจไป สำคัญอย่างยิ่งรู้ไหม ถ้าจะบอกว่าคำสอนทั้งหมดในพระพุทธศาสนานะสอนให้ใจอยู่กับตัว ถ้าใจอยู่กับตัวใจไม่ส่งออกไปเนี่ยนะ โลภะก็ไม่มีโทสะก็ไม่มีโมหะก็ไม่มีใจอยู่กับตัวนั่นแหละเป็นอัพยากตธรรมเป็นนิพพาน พูดอย่างเงี้ยหลายคนค้านว่าอย่างนั้นก็ทำอะไรไม่ได้ทำไมล่ะทำอะไรก็ส่งไปสิ เสร็จแล้วก็กลับเข้ามาอยู่กับตัว ไอ้นี่ไปลืมเลยลืมตัวเลยไปจนลืม กลับหาตัวไม่ถูกเลยซ้ำ หลับ แล้วยังฝันนะ เห็นไหม ใครที่นอนหลับไม่ฝันมีไหม มีไหมเนี่ย ไม่มีแล้วคนทำงานเนี่ยยุ่งไปหมดอ่ะ นั่นแหละจิต ทำงานกายหลับ และอย่างนั้นมันจะหลับสบายไหมไม่สบายเพราะใจไม่ได้หลับ แต่ถ้าเมื่อไหร่หลับแล้วไม่ฝันนั่นแสดงว่าหลับทั้งกายหลับทั้งใจ ครูบาอาจารย์บอก20 นาทีก็พอแล้ว ตื่นมาสดชื่น แต่ของเรากายหลับ ใจไม่หลับ ถูกไหมเรื่องเยอะใช่ไหม เพราะฉะนั้นคนที่มีเรื่องมีราวขึ้นโรงขึ้นศาลมีคดีความต่างๆพวกนี้จึง นอนไม่หลับแล้วก็ ตายไว สังเกตว่า เคยสังเกตนะ โยมพ่อ เสียไปตอน75เนี่ย แล้วแม่ใหม่เนี่ยที่มาอยู่ด้วยน่ะก็อายุใกล้ๆกันนะ70กว่านะแกคล้ายๆเหมือน เขาเรียกอะไรอ่ะ พอไอ้คนตายอีกคนอยู่ไม่ได้เท่าไหร่อ่ะ ตอมใจไม่ถึงปี ตาย ทั้งที่แข็งแรง เพราะใจมันไปผูกกันไว้ไงกูตายกูต้องตายกูต้องตายกูต้องตายใช่ไหม ใจมันไปอย่างนั้นนะ มันก็ไปสิ ประเด็นนี้อยากให้ท่านทั้งหลาย ได้ประโยชน์จากคำสอนของพระพุทธเจ้า การฝึกให้ใจอยู่กับตัวเนี่ย ที่เราเรียกว่าปฏิบัติธรรมที่เราเรียกว่าวิปัสสนานั่นแหละ เดี๋ยวนี้เนี่ยเรามาที่นี่หมดใช่ปะ ใช่ไหม ยิ่งเทคโนโลยีสื่อสารเนี่ยใจเราไปที่เทคโนโลยีหมด ไปในทางสื่อสารหมดไป อย่างนั้นก็คือออกนอกหมด ไม่เข้าตัวไม่อยู่กับตัว และอะไรจะเกิดขึ้นนะ อย่าลืมนะ จิตเมื่อดับปุ๊บเนี่ย แล้วมัน ผูกพันกับอะไรนะมันไปอันนั้นนะ มันไปอันนั้นนะ มีคนไทยเนี่ยอยากไปอยู่เยอรมัน ไปคุยกับมันทีไรมันก็พูดถึงแต่เยอรมัน ดูฟุตบอลก็ดูฟุตบอล บุนเดสลีกาเยอรมันใช่ไหม สนใจอยากไปเกิดเป็นคนเยอรมัน พอมันตายไปเนี่ย เราก็เชื่อว่ามันต้องไปเยอรมันเพราะใจมันไปเยอรมัน ลูกชายมันยังชื่ออะไรชไลเดอร์อะไรไม่รู้มันชื่อเอาชื่อคนเยอรมันมาตั้งอะ ลูกชายมันอะ ไม่รู้มันชอบอะไรสงสัยได้บอลโลกหรือเปล่าได้แชมป์เปล่าไม่รู้ อันนี้บอกให้รู้อย่างนี้ไงว่าเมื่อใจมันไปทางไหนมันก็ไปทันที เพราะฉะนั้น ต้องสังเกตตัวเองไม่มีใครสังเกตเราได้แล้วเมื่อไหร่มันไปทางนี้บ่อยอำนาจ ความโลภโกรธหลงที่เรียกว่าอกุศลธรรมมันครอบงำพอมันครอบงำมากๆเนี่ย มันเหมือนนายควานช้างอะ ที่ใช้ขอสับ หัวช้างแล้วก็กระชากช้างไปอะ อกุศลธรรมมันก็กระชากเราไปอย่างนั้นอะ แน่นอนถ้าเราสนใจเรื่องกุศลธรรมกุศลธรรมก็จะกระชากเราไปทางนั้น แต่มันไม่ค่อยบ่อยใช่ไหม เข้าวัดฟังธรรมถือศีลกินเพลมันไม่ค่อยไปอ่ะ นั่นคือกุศลธรรม แต่อกุศลธรรมนี่โอ้โหกระชากออกเพราะนั้นสังคมน่ากลัวมาก อกุศลธรรมนั้น มันทุกที่ทุกแห่งทุกคนทุกหย่อมย่านะ และจะ มีกำลังมีอำนาจที่จะกระชาก คนที่ อ่อนแอ คนที่อ่อนแอ คนที่แข็งแรงเอาตัวรอดแต่คนอ่อนแอเสร็จหมด มันมีรายการ กรุณาบัวคำศรีรอบโลก พูดถึงคุกในประเทศฟิลิปปินส์นะ ประธานาธิบดีฟิลิปปินส์ปราบยาเสพติดจับขังคุกหมด คุกเนี่ยขังคนได้ประมาณพันเศษๆนะแต่ในนั้นมีประมาณ 6,000 5,000 ถึง 6,000 ที่นอนนะไม่ต้องพูดถึงแค่นั่งยังไม่ค่อยมีเลย เราก็เห็นว่าคนไปแออัดอยู่ในนั้นนะถูกขังอยู่ในนั้นนะ มันสุขเหรอ ทั้งๆในนั้นมันเขียนหมู่บ้านแสนสุขนะ <laughs> กรุณาก็ถามว่ามันสุขจริงไหม มัน <laughs> ก็หัวเราะ มันจะสุขได้ยังไงอ่ะคนขาดอิสรภาพ แต่อาหารที่มันกินรู้สึกว่ายังมีปลานะปลากับข้าว ยังดีกว่าเด็กใช่ไหมเด็กโรงเรียนที่ไหน น้ำต้มอะไรก็ไม่รู้ฉันก็ดูเมื่อเช้าแล้วเอ๊ะอะไรวะเนี่ย บ้านเราไม่น่าอย่างนั้นใช่ป่ะเห็นไหม น้ำต้มอะไรก็ไม่รู้แล้วลูกไทยหลานไทยมันจะโตได้ไง กินอย่างนั้นอ่ะมันต้องให้กินอิ่มหนำสำราญเลย เนาะ เพราะนั้นในคุกเรา มองเห็นภาพอย่างหนึ่งก็คือ ท่านเปรียบกับนรกอ่ะโอ้ อย่างนี้เอง ไม่รู้ในนั้นมีเจ้าพ่อหรือเปล่านะ ใครไม่เคยเข้าก็ไม่รู้หรอกฉันเคยเข้าไปนะ ในนั้นอ่ะ พอเข้าไปปั๊บ มันเรียกค่าหัวเลยนะ เอาแล้วงานนี้ ถ้าไม่ให้ ลูกน้องมาเลย จะให้ไม่ให้ ยืนตรงไหนก็ไม่ได้ในนั้นอ่ะไม่ให้ยืนทั้งนั้น แต่ถ้าจ่ายแล้วสบายอยู่ตรงไหนก็ได้ ในคุกอ่ะ ไม่รู้พวกผู้หญิงมีเปล่าไม่รู้นะเจ้าแม่ นั่นบอกให้รู้ว่าใจไม่สบายอยู่แล้วพอเข้าไปในนั้นก็ไม่สบายอีก นะหนักใจอึดอัดขัดข้องไปหมด ทั้งที่ อยู่ในคุก ที่คุมขังนั่นแหละมีผู้คุมนั่นแหละ แต่ผู้คุมไม่ใช่ไม่มองเราตลอดเวลาเมื่อไหร่ใช่ไหมเผลอเมื่อไหร่เดี๋ยวก็เอาแล้ว ด้ามแปรงมันฝนแหลมไว้แทงกันนะ เผลอแล้วเดี๋ยวพอจิ้มตาย ตายด้วยไม่รู้เป็นไรไม่รู้ตายไปแล้ว โดนด้ามแปรงตาย เนี่ยมันสารพัดนะนั่นแหละนรกที่คนเข้าไปอยู่ด้วยกำลัง ของ อกุศลธรรมนะ เขาสัมภาษณ์ว่าทำไมคุณมาติดคุกอ่ะในกรุงมะนิลาเนี่ยนะ เขาหาผม ค้ายาเขาหาผม สนับสนุน อะไรไม่รู้เขาหาผมผลิตยา เขาหาทั้งนั้นแหละ อ้าวแกไม่ทำแล้วเขาจะจับมาทำไมอ่ะ เขาสร้างหลักฐานเท็จอะไรก็ว่าไปเรื่อยพูดเรื่อยไป เรามองดูแล้วมันน่าเศร้ามันน่าเสียดายคน 5,000 กว่าคนคนหนุ่มแข็งแรงทั้งนั้น วัยทำงานทั้งนั้นเลยแต่ต้องไปถูกขังอยู่นั้นไม่ได้ทำอะไรนะ บ้านเราก็ไม่รู้กี่แห่งนะเคยเข้าไปที่ว่า ทัณฑสถานคนหนุ่มที่มีนบุรีอ่ะ มี 1,800 คนในนั้นนะคนหนุ่มทั้งนั้น แข็งแรงทั้งนั้น แต่ปรากฏว่ามานั่งปฏิบัติธรรมเนี่ย ไม่ถึง100อ่ะ 1,800 คน กุศลมันไม่เกิดนะในคุกมันจะเกิดหรือในกุศลมันเกิดแต่อกุศลใช่ไหม เพราะนั้น ไม่ต่างกันนรกที่เข้าไปด้วยกำลังของอกุศลธรรม อกุศลธรรมอยากจะบอกอีกคำหนึ่งที่เราคุ้นกันดีคือทุจริตอะ ความหมายเดียวกัน ทุแปลว่าไม่ดีนะจริตก็คือนิสัยไม่ดีอะ พอนิสัยไม่ดีปั๊บมันก็ทำไม่ดี พูดไม่ดีคิดไม่ดี ทำอะไรไม่ดี ก็ศีลห้านั่นไง ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามเนี่ยทำไม่ดี เห็นไหม พูดไม่ดีโกหก ส่อเสียดเพ้อเจ้อคำหยาบนี่พูดไม่ดี คิดไม่ดีคิดอยากได้ของเขา อยากถูกหวยไม่ทำงานอยากถูกหวย อยากรวยไปขัดตอตะเคียนกันใหญ่เห็นไหม โลภ ดีไม่ดีเห็นเขาได้ดีอิจฉาริษยาเขาอีก มัวแต่แช่งชักหักกระดูกเขาใช่ไหมโทสะใช่ไหม โมหะก็คือไม่เชื่อ ไม่เชื่อบาปมีบุญมีไม่เชื่อว่าทำดีได้ดีเนี่ยไปเชื่ออย่างที่แกว่า ทำดีได้ดีมีที่ไหนทำชั่วไม่ดีได้ดีมีถมไป เนี่ยเป็นโมหะ เป็นมโน ทุจริต มโนทุจริตวจีทุจริต กายกรรมทุจริตพวกนี้ก็มาจากอกุศล จริงๆมันเป็นเรื่องของเราอ่ะบางครั้งเราก็ดีบางครั้งเราก็ร้ายบางครั้งเราก็สุจริตนะบางครั้งเราก็ทุจริตนะ แต่ถ้าเราทำบ่อยๆเข้าอันไหน ทำบ่อยทำซ้ำมันก็จะคุ้นทางนั้นนะ ลองทำทุจริตบ่อยๆดิ คนที่ เป็นนายพรานน่ะ แต่เดี๋ยวนี้เราไม่รู้ไม่เคยเห็น คนที่เป็นชาวประมงน่ะมัจฉาฆาตน่ะ คนที่หาปลาเนี่ยเมื่อก่อนฉันเด็กๆก็ไปหาปลาเนี่ย ความรู้สึกว่ามันผิดไม่มีนะมีแต่รู้สึกว่าเราต้องไปหาเอาเบ็ดไปปักตามคันนาเนี่ย มืดค่ำยังไงก็ไปล่อเบ็ดนะ และถ้าได้โอ้ยดีใจ คิดไหมว่ามันไม่ถูกไม่คิดอ่ะคิดว่าถูก อ้าวยิงหลังจากตกปลาแล้วยิงนก นกเอี้ยงเนี่ย ไล่กันจน เอามาทากระเทียมพริกไทยจนได้อะนกเอี้ยง มีความรู้สึกว่า ภูมิใจ หากินได้ ไม่ได้คิดว่านั่นไม่ถูก ไม่คิด แล้วผู้ใหญ่เขาก็ไม่ได้บอกเฮ้ยมันบาปเขาก็ไม่กล้าพูดเนาะ เราไปหาปลาได้หานกได้เขาคงจะไปพูดอย่างนั้นได้ไงพูด <laughs> เอาอะไรกินกันล่ะใช่ปะ ขนาดน้องชายก็เคยพูดบอกเฮ้ยถ้าเราไม่ทำแล้วเราจะเอาอะไรกินนะ มันกลายเป็นว่า มองว่า เป็นสิ่งที่ดีงามถูกปะ อ้าวถ้าเราไม่ทำอย่างนั้นทำอย่างอื่นได้ไหมทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ ทำอย่างอื่นได้ไหม เคยมีชาวประมงอ่ะ เขาไปถามพระพุทธเจ้าว่า ผมคงจะทำอาชีพอื่นไม่ได้ผมเป็นชาวประมง แต่อยากจะถามพระพุทธเจ้าว่าเป็นชาวประมงเนี่ยจะรักษาศีลได้ไหม ฟังให้ดีนะ เป็นชาวประมงเนี่ยจะรักษาศีลได้ไหมพระพุทธเจ้าบอกว่าดูก่อนนายมัจฉาฆาต ก่อนนอนเธออาบน้ำก่อนไหม ถ้าก่อนนอนเธออาบน้ำก่อนก่อนตายเธอก็รักษาศีล พระพุทธเจ้าไม่ได้บอกว่าหยุดนะหยุดหานะไม่พูด แต่ก่อนตายเธอ ต้องรักษาศีลนะ นี่เลยคือความโชคดีของพวกเราที่เรามีพุทธศาสนา อย่างน้อย ก่อนนอนอาบน้ำ ก่อนตายก็รักษาศีล แต่มันจะทันหรือไม่ทันเอานั้นอีกเรื่องนึง จะทันหรือไม่ทันอีกเรื่องนึงแต่เราต้องทำ อย่าปรามาสนะอย่าดูถูกนะ กุศลธรรม พาไปใน เขาเรียกว่าสุคติภูมินะ กุศลธรรมเนี่ยพาไปสุคติภูมิ ภูมิภพที่เกิดของสัตว์มี31นะ ฟัง ผ่านไปนะ มีนรกภูมิ นรกภูมินี่แยกย่อยไปแล้ว457ขุมนะ นรกภูมิ เปรตภูมิ ปิติภูมิปิติภูมิเปรตภูมิ อสุรกายภูมิ เดรัจฉานภูมินี่4นะ มนุษย์5เทวดามี6เป็น11พรหมที่มีรูปมี16พรหมไม่มีรูปมี4เป็น31นี่คือ31ภพภูมิใหญ่ๆ ที่ถ้าทำกุศลธรรม จะไปเกิด มีเปรตพวกหนึ่งก็เรียกว่าวิมานิกเปรต กลางวันสบาย กลางคืนถูกทรมาน กลางคืนสบายกลางวันถูกทรมาน นี่แสดงว่ามีกุศล ที่เขาทำไว้เหมือนกัน แต่อกุศลก็ทำให้ต้องลำบาก เพราะฉะนั้น กุศลธรรมทำให้เราไปเกิด เคยเห็นสุนัขไหม สุนัข เจ้าสุนัขเศรษฐีอะ เห็นไหมส่วนหนึ่งที่ไปเกิดเป็นสุนัขเพราะอกุศลนะแต่ที่มันต้องไปเกิดในโอ้โหเห็นไหมกินอยู่สบายนอนสบาย อันนั้นคือกุศลธรรมที่ทำให้มัน แต่อกุศลก็ทำให้มันเกิดเป็นสุนัข เพราะฉะนั้น กุศลธรรมนำให้เกิด สบาย ส่วนอกุศลกรรม อกุศลธรรม นำให้เกิดไม่สบาย